เรื่องย่อละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญตอนที่ 21 ออกอากาศวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 หลังจากที่รุ่นพ่ออย่างเข้ม รับบทโดยโย่งเชิญยิ้ม ผู้ใหญ่ชัด ซึ่งรับบทโดยบิ๊กศรุต และเถ้าแก่บุญ รับบทโดยตี๋ดอกสะเดา ยอมทิ้งปัญหาเพื่อนรักเพื่อนแค้น แล้วหันมาร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน รุ่นลูกอย่างไอ้ขวัญ รับบทโดยเพื่อนคณิน กลับเข้าหน้าเมียอย่างนางบัว รับบทโดยเดนิส เจลีลชาไม่ติด ส่วนเทพ รับบทโดยยูโด ธรรม์ธัช ก็ยังคงตามง้อแก้ว ซึ่งรับบทโดยพริกขิง สุรียเรศไม่สำเร็จ ทำเอาพ่อๆอ่อนอกอ่อนใจ ในขณะเดียวกัน ทับทิม ซึ่งรับบทโดยนิต้า พินญดา ก็ได้ชวนให้ไอ้แดง รับบทโดยโกสินทร์ ราชกลม มาเปิดบ่อนเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แถมยังส่งข่าวเรื่องบ่อนนายอำเภอสิงห์ รับบทโดยนงเชิญยิ้ม ให้กับไอ้ขวัญและเทพรู้ จนทั้งคู่วางแผนบุกมาทลายบ่อน แต่เทพกลับได้รับบาดเจ็บจนต้องนอนโรงพยาบาล ติดตามรับชมละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus